อุ้ยดูหอยเชลล์เขาดินะเดี๋ยวนะ
ดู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 
ตัวใหญ่มากอ่ะ
อุ
อุ้ยหอยเชลล์เดี๋ยว้นะ
ยดูดู
ร้อยยี่สิบบาทแม่
ก็คือเนี่ยมันเกินช้อนอ่ะต้องทีละตัวอ่ะพี่แบงค์ลองชิมหน่อย
ตัวใหญ่มาก โอ้ยร้อน
โอ้
ไข่หมึกก็มีจ้ะไม่มาเรื่อยๆนะจ๊ะ
เชนอยู่นี่นะฮะไข่หมึกเป็นยวงๆเลย
คือ อ่ะพี่แบงค์
อ่ะ ครับ
เออ
ร้อนไหมนะเพื่อน
อร่อยร้อนอร่อย
เป็นไงทั้งใหญ่ทั้งร้อนส่งให้พี่แบงค์ก่อน
เออ เออ นี่นี่เขี่ยให้ดูเขี่ยให้ดูเร็วๆนี่เห็นปะ
ไม่ดีมากอ่ะ
เด็ดอุ้ยมี
อุ้ยกั้ง
โอ้ของดี
กั้ง เป็นไง
อุ
โอ้โห้
ย
กั้งแก้วเด้อ
กั้งใหญ่มาก
เดี๋ยวนะอันนี้คือร้อยยี่สิบ
ไป
คุ้มมากทุกคน
ให้กำไรมันเนี่ย
โอ้โห
หืมร้อน อันนี้เป็นข้าวอะไรจ๊ะพี่ฟ้าจ๋า
ข้าวหน้าปูฉ่ำๆเลยค่ะ
ข้าวหน้าปูมีกันเชียงนะมีอะไรเนี่ยกล้ามอ่อน
มีกรรเชียง มีก้ามอ่อน มีนิ้ว มีเนื้อ มีไข่ปูทุกส่วนของปูอยู่ในกล่องนี้หมดแล้วค่ะ
โอ้โหโปะ
สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
สองร้อยห้าสิบคือไม่ได้เล็กๆนะทุกคนนี่
สองร้อยห้าสิบ
โอ้โหดูดินะเธออาเทียบกับตัวน้องแจ่มนะ
อันนี้คือจะบอกว่าแบ่งกันได้ทั้งครอบครัวใช่
นี่นะฮะแล้วไม่ได้แค่กล่องนี้กล่องเดียวอยากให้ดูนี่ ทุกกล่องก็คือเหมือนกันหมดเลยจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าเป็นไงบารมีห้อยเขาทำถึงอะแม่รีบมางานอะไรบางงานอะไรบอกไป
งานหมีทะเลมาเสิร์ฟวันที่ สิบถึงสิบห้า ตุลานะเซ็นทรัลพัทยารีบมาพี่ๆไม่งั้นต้องไปถึงระยองเปลืองค่าน้ำมันไปอีกนานเออ
อ่า เอ อเดี๋ยวให้ดูความเกี๊ยวกุ้งชีสลาวาเจ้านี้แม่แม่แม่หักให้ดูเลยแม่หักให้ดูเลย
โอ้โหก้อนอยู่ค่ะ
โอ้ยแล้วดูความกุ้งพ่อจ๋าแม่จ๋าเห็นกุ้งไหมนี่ กุ้งเป็นตัวตัวเลยทุกคน
ร้านนี้คือเขาขายของทะเลแบบขายเอาสังคมอ่ะ
เออแล้วแป้งข้างนอกจะกรอบๆนะ
ใช่มา
ลองกัดดูลองกัดดู เนี่ยมีทั้งกุ้งทั้งชีส
อืมอืม ทียังยืดอยู่เลยพี่ดูโอ้กินอะไรเผ็ดๆร้อนๆก็ต้องมาร้านนี้เลยทีโมจับพี่ๆ
ใช่ เดี๋ยว <laughs> พ่อค้าเดี๋ยวพ่อค้า
ไปไหนแล้วเนี่ย
พ่อค้า พ่อค้าวันนี้มาเป็นบอยแบนด์อยู่ไม่สุขเลย
เออทีโมจ้าชาน้ำผลไม้นะจ๊ะใส่ผลไม้ประมาณแปดร้อยพันเก้าสิบแปดล้านอย่าง
โอ้ดู แตง
เก้าอย่างเก้าอย่าง
เก้าอย่างเก้าอย่าง
อ่า
ต้องเอาจานต้องเอาจานมากระเฉาะออกแล้วเนี่ยโอ
โอ
โอ้
้
้
เอาเลยอย่ามาเข้าปากเลย
ไปเลยค่ะโอ้มันจะแตกอะไรยังไงดี
โอ้โอ้สุดยอด
อุ้ยอุ้ยมีชักเข้าชักออกเดี๋ยวนะมัน มันไม่ได้กินแตงโมไปเลย
มันจะไม่ออก
ยอดมา
ทีโมวันนี้มีมาเยอะไหมเพื่อน
นี่มีมาเยอะครับผมมีประมาณพันกว่านี่ขนมปังปิ้งอ่า
อ่ามี
มาจะบอกว่านี่เป็นน้ำผึ้งแท้
ไม่รู้
อ่า
อ่าน้ำผึ้งเดือนห้า
ไง
โอ้ย
อืม
คือชาไทยแบบ
นี่ร้านดังพัทยานะบอกให้นะ
มันๆนะ เข้มข้นมาก
นะคะ
เนอ
ใช้เนยแท้ไม่ใช้มาการีนด้วย
นี่เขาจะเป็นชาไทยแบบนี้ให้ทุกคนให้ดูเห็นไหม
อ่า อืมหอมหมด
ชาไทยผสมประมาณห้าสายพันธุ์
ชาไทยเอ้ยนั่นมันช้อนนะนั่นมันช้อน
เราอยู่ไปขึ้น
ชื่อร้านนี้นะฮะเมโลมีเมโลมีรีบมา
ปังเย็นกรอบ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 กราบ
อ่าคือสมองแล้วเนี่ย
ใช่
ปีนี้หมีทะเลน้ำมะนาวท่าเรือพีที่ทุกคนถามหามาด้วยนะจ๊ะขอบอกว่าต้องกินแบบสามอย่างรวมกันแซ่บมาก
เออเขาจะเป็นเหมือนแบบน้ำที่เป็นเซเลบี้เลยอ่ะเนาะ
ใช่คือเป็นเป็นเกรดมีมะนาวแบบมีความเค็มๆของบ๊วยแล้วก็หวานๆของลำไยตัดกันคือดีมาก
อ่าอันนี้จะเป็นลูกชิ้นบุฟเฟ่ผัก อ่าไม้ละสิบบาททุกคนแต่ดูให้ดูผักก่อน ก็คือตักได้เลยกับน้ำจิ้มแซ่บๆแซ่บๆนะแบบนี้ ข้างนี้ก็จะเป็นส้มตำอาวดี้นะฮะ
สวัสดีครับ
เจ้าดัง
รอบนี้เพื่อเพื่อความง่ายจะมีเช็ค take away
อ๋อ
อ๋อไปไปเช็คเช็คเอาเลยเหรอจ๊ะพี่
อันนี้หกสิบบาท เอาไปเช็คเช็คเอาเลยครับตำสดๆไม่เซ็งแน่นอนครับ
อ๋อ อ๋อ อันนี้คือสู้ฝนมากนะบอกเลย
ใช่ คือจะบอกว่างานเพิ่งเริ่มตอนนี้ประมาณสี่โมงนิดๆ ฝนแบบปรอยๆ นิดๆ ก็พอเดินได้อยู่
อ่านี้ถ่ายให้ดูแบบเรียวๆ ร้านหยกเย็นตาโฟทุกคน เจ้าดังของพัทยานะ อันนี้คือแซ่บมากนะบอกให้
ใช่ จะเป็นเย็นตาโฟที่แบบไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลย
ใช่ จะมีเส้นให้เลือกเยอะ เครื่องคือจัดเต็มแบบนี้ ร้านเจ๊น้องก๋วยเอ้ย เดี๋ยว
ตัวใหญ่กว่าตัวจริง ก็คือแวะมาอุดหนุนคุณแม่ได้เลย
<laughs>
รู้ราคาคุณแม่ห้าสิบหกสิบมีเครื่องให้เลือกตามนี้
อ่าอันนี้เป็นก๋วยจั๊บน้ำข้นนะจ๊ะ น้องแจ่มไปรีวิวมาแล้ว กินด้วยตัวเอง ถึงมาออกงานบอกให้
คือจะบอกว่าใครที่แบบไม่ตื่นเช้าวันนี้ได้กินแล้วนะ เพราะว่าคุณแม่มาขายตอนเย็นให้แล้วนะ
อ่า ปกติสิบโมงหมดจ้ะ
ใช
บอกให้ร้านนี้นะฮะก๋วยจั๊บเจ๊น้องนะ
่
ชื่องานหมีทะเลมาเสิร์ฟ ที่เราถ่ายมานี่ก็คือโซนด้านบนนะ แต่ยังมีอีก ใครหาร้านไหนไม่เจอนะ แนะนำมาตรงนี้เลยจ้ะ มีป้ายชื่อร้านบอกหมดเลยนะ ทุกร้านนะในงานนะ
ใช่ ใครที่แบบเล็งร้านไหนไว้ก็มาดูหมุดได้เลยตอนนี้หรือจริงๆเดินวนให้ครบก็ได้
นะ ใช่ เดินดูไปเรื่อยๆขอ
คือแนะนำว่าให้รีบมาเร็วๆก่อนหกโมงเย็นจะเดินสบายมาก
อ่าถ่ายถ่ายแค่นี้ก่อน เดี๋ยวไปถ่ายข้างล่างให้ดูใหม่ ตอนนี้คนข้างล่างคือเริ่มเยอะแล้ว นี่งานเพิ่งเปิดเลยนะ <laughs>